วูดเทค วูดเทค วูดเทค
DIY เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าได้ง่ายๆด้วย Woodtech ไฮบริด-วูดการ์ด ยูรีเทนไม่กลัวแดดฝน จากเฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าสีซีดจางเสื่อมสภาพ เริ่มขั้นตอนแรก ลูบกระดาษทรายให้ฟิล์มสีเก่าที่เสื่อมสภาพหลุดออกและเช็ดทำความสะอาด คนสีให้เข้ากันก่อนทาและระหว่างทา ทาสีเที่ยวแรก ทิ้งไว้ให้แห้ง สองถึงสาม ชั่วโมง ทาสีเที่ยวที่สอง ทิ้งไว้ให้แห้ง สองถึงสาม ชั่วโมง ทาสีเที่ยวที่สาม และทิ้งไว้ให้แห้ง สองถึงสาม ชั่วโมง เพื่อเพิ่มการยึดเกาะของฟิล์มสี ควรลูบกระดาษทราย และเช็ดทำความสะอาดระหว่างเที่ยว เท่านี้ก็จะได้เฟอร์นิเจอร์ไม้ที่สวยเงางามเหมือนใหม่ จบงานไวในหนึ่งวันด้วย Woodtech ไฮบริด-วูดการ์ด ยูรีเทนไม่กลัวแดดฝน
วูดเทค วูดเทค วูดเทค